อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
พระคาถา สวดพระพุทธมนต์ เจริญในช่วงเช้ามาร่วมใส่บาตร ก็ขอให้เป็นมงคลชีวิตกับคณะศรัทธาทุกทุกท่าน ได้มีอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม อยู่ก็ขอให้มีชัย ไปทิศทางใดก็ขอให้มีโชค แคล้วคลาดภยันอันตราย รับหน้าที่การงานก็ดี ตั้งแต่วันนี้วันปีใหม่เป็นต้นไป ทำสิ่งการอันใดก็ดี เรื่องการค้าขายก็ดี เรื่องราชการก็ดีนะครับ ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ดังที่สมมุ่งหวังไว้ ปรารถนาไว้ ก็ขอให้บังเกิดกับคณะศรัทธาและแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ อันนี้ก็กราบประชา
ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
สตุ มา เต ภะวัตวันตะรา
ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
ตั้งแต่วันนี้ต้นไปก็จะมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การ
อันนี้สักคืออ้ายกับลูก
สตุ มา เต ภะวัตวัน
เอาไว้เป็นที่ระลึกเหรอ
ครับ
เมื่อกี้นึกว่าลูกชายเหรอ หน้าตาเหมือนกันเลย
ครับ ขอบคุณครับ